สวัสดีครับพบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนล นะ นี่กลับมาที่ร้านเดิมนะร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูยำแซ่บๆในร้านกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูก่อนนะนี่นะ เมนูโฉมใหม่นะร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะนี่นะ
แตงพวกนี้ไม่เอาขอบคุณค่ะ เดี๋ยวผักเปียก
นะเมนูมีสองหน้านะหน้านี้ก็ได้นะครับสองหน้านะครับ
ไอ้ตอนนี้เหลือปะ
นะ
จ้าขอบคุณค่ะพี่ อาปรุงไปแล้วปรุงไปแล้วต่อเลย
นะตามนี้เลยนะครับหรือจะโทรมาสั่งก่อนก็ได้นะเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวพาดูวัตถุดิบทางร้าน ขาไก่นะ ของจนจะไม่มีที่วางแล้วนะครับที่ร้าน แน่นไปหมดแล้วนะครับนี่นะ แซลมอนเหลือแค่นี้ครับเจ๊
ค่ะ มีแซลมอนเหลือแค่นี้ค่ะ
ตอนนี้ซื้อมาเป็นตัวเลยเนาะ
ค่ะ
แซลมอนใช้ยกตัวแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
ยกตัวแรกเองหั่นเองแล้วค่ะ ตอนนี้ ข้าวหมูเป็นน้ำจิ้มจ้ะ
นี่อันนี้อะไรครับ ไข่ปลานะไข่ปลาเลเซียวนะ อืม อืมคอหมูย่าง ร้านยำโคตรแมงดาเลยนะ เป็นร้านยำร้านหนึ่งที่แมงดาเยอะเลยนะครับใช้วันหนึ่งเยอะเลยนะ เดี๋ยวไปดูยำแซ่บๆในร้านนะครับ เจเปิ้ลสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่
น้องเบสสวัสดีจ้า แหมวันนี้ใส่เสื้อแฝดเลยนะครับ <laughs> อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้คอหมูค่ะ
น้องเบสทำอะไรอยู่ครับ
ยำสามไข่ค่ะ
ยำสามไข่นะเจเปิ้ลทำคอหมูย่างอยู่นะ บอกแล้วมีทุกอย่างที่คุณต้องการ อยากกินอะไรสั่งได้นะยำตามสั่งยำตามใจนะ
วันนี้ของจะยุบเร็วหน่อยนะคะ ตั้งแต่เปิดร้านเลยค่ะพี่
อืม ตั้งแต่เปิดร้านมายำกันยังไม่ได้หยุดเลยนะครับ ของก็เริ่มจะหมดไปเรื่อยๆนะ
ไว้ที่
นะเดี๋ยวดูคอหมู อืม
หมักจนยุ่ยค่ะ
เนื้อนี่นุ่มแทบจะละลายในปากเลยนะครับ
หมักจนนิ่ม สามหอย
เจ๊ให้เยอะขนาดนี้เลยครับ
ใช่ค่ะทุกคนนะคะแบบนี้ทุกคนนะคะ
อืม นี่นะคอหมูลวกจิ้มนะหกสิบบาทนะ
ค่ะพลาดไม่ได้นะคะเมนูนี้
พลาดไม่ได้นะหมูนุ่มๆเด้งๆเลยนะ ต้องมาลองนะครับ
นี่นะคะจะจัดเป็นเซต
นี่นะเป็นแบบนี้นะครับอืม
ทานยำสั่งได้นะคะ
ต่อด้วย
ดูเมนูน่ารักก่อนได้นะคะ
สามหอยหนึ่งเนาะสามหอยหนึ่ง
ยำสามไข่ค่ะคอหมูย่างเป็นน้ำจิ้มค่ะ
ไม่ใช่ยำสามไข่
ก็สามไข่ไงก็หนูบอกอยู่
พี่ของพี่สามหอยใส่น้ำปลาร้าไหมคะ
จดได้เลยนะคะมีเมนูสองด้านนะคะอีกด้านหนึ่งก็สั่ง
เอ่อ
ต่อด้วยยำเลย
มียำสามไข่หนึ่งค่ะยำคอหมูคอหมูหนึ่งค่ะ
ตำปูปลาร้า
จากบ้านน้องเบน แล้วไข่ขึ้นแล้วนะ ของพี่กับตำปูปลาร้า
ใช่ก่อน
อ๋อเอาไข่ก่อน เอาไข่ก่อน สามหอยก่อนแล้วนะคะ นี่ไปกับพี่เดี๋ยวแม่ทำให้
ต่อด้วยยำเลยครับเจ๊
อันนี้ยำสามหอยค่ะพี่
ยำสามหอยนี่นะมาแล้วเมนูใหม่นะ
ให้ดูกันนะคะ
เป็นเมนูเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับเมนูนี้เท่าไหร่เจ๊
เมนูร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบบาทนะยำสามหอยนะ
ไม่เผ็ดนะคะแม่
ยำ
ไม่เผ็ดนะครับ
เอ่อ รู้ค่ะคุณเบนคอลลาเบน อันนี้ยำสามหอยค่ะ
นี่นะยำสามหอยยำสามไข่ หรือจะยำอะไรมีหมดนะวันนี้เปิดสิ่งเมนูใหม่อีกแล้วนะ
นี่นะคะหอยแมงภู่นะคะ
นี่หอยแมงภู่โอ้โห
ดูนะคะ
ให้กันแบบนี้เลยนะ มีหอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆเลยนะ
หอยแมงภู่อันนี้หอยนางรมกับหอยแครงปนกันนะคะนะคะเมนูนี้นะคะ
หอยนางรมกับหอยแครงปนกัน
อันนี้ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบบาทนะอืม
จ้าเจอเลยค่ะ จ้าจ้า เดี๋ยวมานะ จ้าจ้า
ยำสามหอยร้อยยี่สิบบาทนะ ต่อด้วยยำเลยครับเจ๊ เดี๋ยวมาดูยำขนมจีนนะ ยำขนมจีนเผ็ดน้อยนะ ยำขนมจีนห้าสิบบาทนะครับ
จดได้เลยนะคะ
อืม
รอไม่นานนะคะ
ตอนนี้ที่ร้านยำกันสองคนนะรอไม่นานนะครับ ยำให้แป๊บเดียวนะครับ
ร้อยแปดสิบบาท ยำขนมจีนกับยำสามหอยได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวลงไปดูส้มตำมั่งนะครับเจ๊เปิ้ลลงไปตำแล้วนะ
ทั้งหมดร้อยแปดสิบบาทค่ะ
นี่ตำอะไรครับเจ๊
ปูปลาร้าค่ะ
ตำปูปลาร้านะหกสิบบาทนะ
หรือจ่ายคะ
พาทะลุโคกเลยนะครับ
สั่งได้เลยนะคะ
อันนี้ลูกค้าสั่งเผ็ดค่ะ
ลูกค้าสั่งเผ็ดนะ เจ๊บอกมาเลยสั่งเผ็ดกลัวแต่กินกันไม่เผ็ดนะครับ ร้านยำแซ่บเวอร์นะตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะ ผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้นะครับ เชิญมาลิ้มลองความแซ่บนะ ทั้งตำทั้งยำนะรับประกันความแซ่บทุกเมนูนะครับ ใกล้จะ หนึ่งพัน sub แล้วนะหนุ่มเมืองชล Channel นะ เดี๋ยวหนึ่ง หนึ่งพัน sub จะแจกยำสิบชุดนะใครมาสั่งก่อนแจกเลยสิบชุดนะครับ วันที่ครบ หนึ่งพัน sub นะ เอฟ ซี มาได้เลยนะครับ ต้องมาเร็วๆนะครับแจกสิบชุดแรกนะ จะแจกยำไข่แมงดานะสิบชุดนะ พัน sub นี่มาเลยนะครับ สิบคนแรกนะ มาสั่งเราจะให้ยำไข่แมงดาฟรีสิบชุดเลยนะครับ ฉลอง หนึ่งพัน sub หนุ่มเมืองชล Channel นะครับ แบบนี้เลยนะครับตำปูปลาร้านะหกสิบบาทนะ เดี๋ยวไปดูน้องเบสยำต่อนะ น้องเบสยำอะไรครับ
ยำหมูยอไข่แดงค่ะ
หมูยอไข่แดงนะน้ำปลาร้าไม่เอ่ย ไม่ปลาร้านะหมูยอไข่แดงครับ ตำทั้งยำนะเอากันไม่ได้หยุดเลยนะครับวันนี้ ยอ เนี่ยยำหมูยอนะ นี่นะแบบนี้เลยนะควงกันเร็วๆอย่างนี้นะ ชุดนี้แปดสิบบาทนะครับ
ต่อด้วยยำรวมนะคะ
ต่อด้วยยำรวมมิตรนะหกสิบบาทนะนี่นะ ให้กันจุกๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะน้องเบสทำหรือเจเปิ้ลทำรับประกันความแซ่บเหมือนเดิมนะ น้องเบสนี่ เคยทำให้ลูกค้าหลงไหลในฝีมือมาแล้วนะครับนี่นะยำรวมมิตรหกสิบบาท
อันนี้แบบไม่เผ็ดนะคะเดี๋ยวจะมีเผ็ดมากอีกหนึ่งนะคะ
อืมอันนี้ไม่เผ็ดนะ เดี๋ยวจะมีเผ็ดมากอีกหนึ่งนะน้องเบสบอกนะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูยำรวมมิตรเผ็ดๆเป็นเมนูสุดท้ายนะ เดี๋ยวมาดูเผ็ดๆเผ็ดแค่ไหนนะเดี๋ยวมาดูสีน้ำยำนะ อืมอืม เผ็ดๆนะ แบบนี้เลยนะ
นี่นะคะ
ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับน้องเบสวัดขอบคุณครับ เจเปิ้ลขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ